อุ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้ก็ รีวิวของเล่นโจรสลัดกันทุกคน
ครับน้องภากรซื้อมาจากไหนครับ
ที่มาจาก
DIY
ใช่
พูดด้วยสิ
ที่มาจากดีนะ
โอเคครับเริ่มเลยครับเล่นยังไงครับลูก
เล่นหลอกเสียงมันจะทำเด้งขึ้น
เริ่มเลย ครับเล่นเลยลูกเสียบเลย
เดี๋ยวลูกเอาเสียขา สีขา เดี๋ยวลูกเสียบ
อุ้ย อุ้ย
เขาเปิดกล่องดีกว่าเนี่ยถ้าจะให้ไงเอาสั่งมันไปใกล้ใกล้ ใกล้
โอ้เสียบใหม่แล้วลูกทีนี้นะ
ก็มันจะเด้งไหม
ไม่เด้ง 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 ไม่เด้ง
ไม่เด้งอ่ะ สีเขียวเด้งไหม
ลองดูเลย
ข้างในนี่รู้ ข้างในนี่รั่วกะ ข้างล่างนี่
ครับเสียบเลยลูก เด้งไหม
แล้วก็
เอาไม่เด้ง
จับลูกอื่น แล้วมันฉีดคางอ่ะ
อุ้ยเด้งแล้ว
เอามันเด้งเข้ากล่อง
เอาลงใหม่ลูกเอาลงใหม่
หนูกดอันนี้ลง ฟ้ามันไม่ลงอ่ะ
ลูกต้องเอาอันนี้ใส่แล้วก็หมุนครับ หมุน ได้แล้ว อุ้ยไม่ได้ ได้ยังได้แล้วไม่ได้
ง่าย
ไหนป้าดู
ล้าง เพียงเหลือง
ไม่กระเด็นเลยลูก ไม่เด้งเลย อ๋อทำไมมันไม่กระเด็นล่ะ
ล้างนู่นไหม หมดแล้วทีนี้มาช็อต
มันถอดแล้วครับ
ก็ไม่กินรู้จักอันเด้งเลย สีแดง ป้า
ครับ
ลูกเอางานเล่นรอให้ที่ลูกงานเล่น แล้วตัวนี้งงว่าต้องรอให้ที่ลูกงานเล่น
ครับ ชวนพี่อุ้มบุญเร็ว
ที่ลูกยังไม่มาถึง คน ยืน คุณทางบัตรต้องตกใจแล้วนะคะทุกคน
ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับกดไลค์กดแชร์ด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดีๆสิครับ
บ๊ายบาย
ครับ